การหายใจเห็นได้พร้อมขันธ์ห้า วิปัสสนาย่อมแกร่งกล้าเข้มแข็ง เห็นไตรลักษณ์เริ่มเบื่อวางผ่อนแรง คือแจ่มแจ้งพุทธศาสตร์ถูกทาง
หัวข้อเรื่องของวิปัสสนาญาณกับการมองเห็นทุกข์แบบลูกจ้าง กระผมมีวัตถุประสงค์จะนำมาเปรียบเทียบให้เห็นข้อแตกต่างกับการสร้างทุกข์เหมือนแบบอย่าง ซี อี โอ ดูบ้าง ว่าที่ตรงนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ขององค์กรตามมุมมองของ ซี อี โอ ทั้งหลาย แต่ว่าในการมองเห็นทุกข์แบบลูกจ้างทั้งหลายอันนี้คือวัตถุประสงค์ของการยอมทนทุกข์ลำบากเพื่อสร้างรายได้ให้ปรากฏเกิดขึ้นเฉพาะตน เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของการสร้างวิปัสสนาญาณในการมองเห็นเรื่องของอริยสัจสี่ จุดเริ่มต้นของทุกข์ที่ตรงนี้คือข้อแตกต่างระหว่างทุกขสัจจะกับเรื่องของทุกขลักษณะซึ่งความหมายของทุกขสัจจะคือเรื่องของการสร้างสมถกรรมฐานเพื่อทำหน้าที่ระลึกถึงธรรมานุสติ แต่ว่าเรื่องราวของทุกขลักษณะที่ตรงนี้คือเรื่องของวิปัสสนากรรมฐานเพื่อทำหน้าที่มองเห็นธรรมนิยามนั่นก็คือหัวข้อเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตา รวมทั้งเรื่องของกาลเวลาที่ในอดีตอนาคตและก็ปัจจุบัน แต่ว่าหัวข้อเรื่องของทุกขสัจจะนั้น กระผมขออนุญาตนำพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคนำมาสร้างเป็นธรรมานุสติเพื่อให้ทุกท่านมองเห็นเรื่องราวของขันธ์ห้าอายตนะสิบสองธาตุสิบแปดอินทรีย์ยี่สิบสองแล้วก็เรื่องของปฏิจจสมุปบาทรวมทั้งเรื่องของอริยสัจสี่ ทั้งหมดนี้จะมีเพียงหัวข้อเดียวครับที่จะนำมากล่าวนั่นก็คือหัวข้อเรื่องของขันธ์ห้าซึ่งเรียกว่า จุดเริ่มต้นของรูปขันธ์ในที่นี้ก็เป็นทุกขสัจจะด้วยเหมือนกัน อีกทั้งมีเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตาหรือว่าเรื่องของทุกขลักษณะที่จะต้องปรากฏเกิดขึ้นมาที่ในอนาคต เรื่องราวทั้งหมดของเวทนาขันธ์ก็เป็นทุกขสัจจะด้วยเหมือนกันแล้วก็มีเรื่องของอดีตการอนาคตการแล้วก็ปัจจุบันการ นำมาสร้างให้เป็นเรื่องของทุกขังที่ในอนาคต เรื่องราวของสัญญาขันธ์ที่มีมาปรากฏก็เป็นทุกขสัจจะอีกด้วยเหมือนกันแต่สิ่งสำคัญนั้นอยู่ที่เรื่องของลักษณะของทุกขังที่ในอนาคต สังขารขันธ์ที่มีมาปรากฏเป็นทุกขสัจจะแล้วก็เป็นเรื่องของทุกขลักษณะ เช่นเดียวกันกับวิญญาณขันธ์ที่เป็นทุกขสัจจะแล้วก็มีทุกขลักษณะจะต้องปรากฏเกิดขึ้นมากับวิปัสสนาญาณนั่นก็คือจะต้องมองเห็นภาพว่าทุกขลักษณะนั้นมีสภาพเป็นเช่นไร มีความหมายสอดคล้องกับคำศัพท์ในภาษาอังกฤษว่า suffering ใช่ไหม ตามความเข้าใจโดยส่วนตัวของกระผมเองแล้วโดยพยัญชนะของทุกขังในภาษาบาลีจะสามารถแบ่งแยกทำความเข้าใจได้ว่า พยัญชนะของอังนั้นก็คือเรื่องของนิคหิตปัจจัย มีความหมายเป็นเรื่องของกรรมวาจกหรือว่า passive voice ส่วนเรื่องของอักขะในที่นี้หมายถึงอักขธาตุตรงกับคำศัพท์ในภาษาอังกฤษก็คือ to appear ทำเป็นคำกริยาอาขยาตได้ว่าอคติ มีความหมายสอดคล้องกันกับคำว่าพิยัตติซึ่งหมายถึงผู้ฉลาดผู้มีปัญญาหรือว่าผู้มีประสบการณ์ แต่ความหมายโดยตรงตามพยัญชนะนั้นแปลว่าประจักษ์แจ้งหรือว่า understanding ความหมายของทุในที่นี้เป็นเรื่องของคำอุปสรรคหรือว่า prefix มีความหมายแปลว่ายากลำบากตรงกับคำศัพท์ในภาษาอังกฤษก็คือ difficulty เพราะฉะนั้นความหมายของทุกขังซึ่งว่ากันโดยพยัญชนะแล้วจึงหมายถึงว่าลักษณะที่ถูกประจักษ์แจ้งได้ด้วยความยากลำบาก ความยากลำบากในที่นี้ก็คือพยัญชนะของทุ ส่วนประจักษ์แจ้งได้ในที่นี้คือเรื่องของอัคคธาตุ แล้วลักษณะที่เรียกว่าถูกในที่นี้ก็คือเรื่องของนิคหิตปัจจัยอันหมายถึงเรื่องของ passive voice เป็นเรื่องของความเข้าใจในพยัญชนะของทุกขังที่จะต้องถูกนำมาพิจารณาควบคู่กันกับเรื่องของพยัญชนะอนิจจังด้วย ซึ่งว่าโดยพยัญชนะแล้วหมายถึงว่าได้ไปถึงแล้วซึ่งการหายใจคือความหมายโดยพยัญชนะของอนิจจังควบคู่กันกับเรื่องของอดีตซึ่งหมายถึงว่าลมหายใจที่เคยมองเห็นมานั้น บัดนี้เป็นอดีตกาลดับไปหมดเรียบร้อยแล้ว ทุกขังที่ว่าจะต้องนำมาพิจารณาควบคู่กันกับพยัญชนะของอนัตตานั้นมีความหมายเป็นเช่นไร ตอบว่าตามความเข้าใจโดยส่วนตัวของกระผมเองแล้วหมายถึงรักษาการเฝ้าดูไว้ซึ่งการหายใจคือความหมายโดยพยัญชนะของอนัตตา ปัจจุบันนี้มีผู้ใดสามารถสร้างสติสมาธิปัญญาเฝ้ารักษาการดูลมหายใจไว้ได้อย่างต่อเนื่องและตลอดเวลาบ้าง เพื่อให้เกิดภาพของความเข้าใจถูกด้วยวิปัสสนาญาณว่าความหมายโดยพยัญชนะของทุกขังนั้น เมื่อนำมาเทียบเคียงกันกับเรื่องของขันธ์ห้า หมายถึงว่าลักษณะที่ถูกประจักษ์แจ้งได้ด้วยความยากลำบาก มีผู้ใดจะสามารถพิจารณาเรื่องของธรรมานุสติควบคู่กันกับเรื่องของลมหายใจออกเข้าได้อย่างต่อเนื่องและตลอดเวลาบ้าง ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของการสร้างทุกข์เหมือนแบบอย่าง ซี อี โอ นั่นก็คือรู้ว่าในอนาคตลมหายใจนั้นเป็นลักษณะที่ถูกประจักษ์แจ้งได้ด้วยความยากลำบากเหมือนดังที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคพยายามจะสร้างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ให้ปรากฏเกิดขึ้นกับองค์กรของพระพุทธศาสนา แต่ว่าในมุมมองตรงกันข้ามเกี่ยวกับการมองเห็นทุกข์แบบลูกจ้างนั่นก็คือเรื่องของเวทนาขันธ์นั่นหมายถึงเรื่องของทุกขัง ซึ่งโดยส่วนตัวกับผมเคยท่องบ่นเป็นประจำว่าหมายถึงว่า ลักษณะที่ตรงกับคำศัพท์ในภาษาอังกฤษว่า suffering ก็คือความเจ็บปวดทรมานนั้นไม่ใช่ตัวตน พยายามจะหมั่นเพียรฝึกฝนให้มีความอดทนและอดกลั้นกับความเจ็บปวดด้วยการนั่งขัดสมาธิหลับตา อดทนอดกลั้นกับความเจ็บปวดที่ปรากฏเกิดขึ้นมาคิดว่าไม่ใช่ตัวตน แล้วเรื่องราวที่จะต้องส่งผลให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับทุกขลักษณะนั่นก็คือเรื่องของการสร้างศรัทธาให้ปรากฏเกิดขึ้นมาว่าความเจ็บปวดนั้นไม่เที่ยง ทุกอย่างเป็นเพียงเรื่องราวของทุกข์เท่านั้น เพราะฉะนั้นความสำคัญในพยัญชนะของทุกขังที่เรียกว่าเป็นลักษณะที่ถูกประจักษ์แจ้งได้ด้วยความยากลำบาก เมื่อจะต้องมาปรากฏเกิดขึ้นกับวิปัสสนาญาณ ถามว่าเป็นมุมมองของการสร้างทุกข์เหมือนอย่าง ซี อี โอ เพื่อสร้างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ให้ปรากฏเกิดขึ้นกับองค์กรทางพระพุทธศาสนา หรือว่าหัวข้อเรื่องวิปัสสนาญาณนั้นปรากฏเกิดขึ้นมากับการมองเห็นทุกข์แบบลูกจ้าง ยอมทนทุกข์ลำบากเพื่อสร้างรายได้ให้ปรากฏเกิดขึ้นเฉพาะตน ทั้งหมดนี้เป็นความเห็นโดยส่วนตัวของกระผมเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการสร้างวิปัสสนาญาณ นำข้อแตกต่างมาให้ทุกท่านมองเห็นภาพเกี่ยวกับการมองเห็นทุกข์แบบลูกจ้างหรือว่าการสร้างทุกข์เหมือนอย่าง ซี อี โอ ขอรับกระผม
การหายใจเห็นได้พร้อมขันธ์ห้า วิปัสสนาย่อมแกร่งกล้าเข้มแข็ง เห็นไตรลักษณ์เริ่มเบื่อวาง ผ่อนแรง คือแจ่มแจ้งพุทธศาสตร์ถูกทาง